ส่วนแท้ตัวเศษต้องเป็นยังไงกับตัวส่วน
มากกว่า
น้อยกว่าอย่างเช่นเศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน6ได้เศษ4ส่วน6แต่ถ้าเท่ากันล่ะ
เศษเกิน
เศษส่วนเกินเมื่อเป็นเศษส่วนเกินเปลี่ยนเป็นอะไรอะไรได้เสมอ
จำนวนคละ
เปลี่ยนเป็นจำนวนคละหรือจำนวนนับได้ใช่ไหมคะมีอยู่6ส่วน6ส่วน ทั้งหมด6ส่วนเลยเต็มชิ้นไหมคะเต็มชิ้นเท่ากับ1ถูกไหมแต่ถ้าเป็นเศษ7ส่วน6ล่ะ
เศษเกิน
เรียกว่าเศษเกินเศษเกินเปลี่ยนเป็นอะไรได้
จำนวนคละ
มันคืออันนี้ได้6ส่วน6แล้วเพิ่มไปอีก1ชิ้นแบ่งเป็น6ส่วนเหมือนกัน ขาดอีกกี่ส่วนจะเป็น7อันนี้คือ1ถูกไหมคะอันนี้เป็นเศษส่วนเท่าไหร่เศษ1ส่วน
6
เอามารวมกัน1เศษ1ส่วน6ลองเช็ค1คูณ6ได้6บวก1ข้างบนเป็น7เห็นไหมบวกบนไหม แสดงว่า2ตัวนี้เท่ากันไหมคะ เท่ากันดังนั้นเศษเกินเปลี่ยนเป็นอะไรได้เสมอ จำนวนคละนะคะ
4 ส่วน 7 บวกเศษ2 ส่วน
ทีนี้ทำ3ให้กลายเป็น7ได้ไหมคะไม่ได้มันต้องหาตัวมาคูณใช่ไหมซึ่งไม่ใช่2แน่นอนเพราะ2คูณ3ได้4 3 4 6เอาตัวมาคูณหาตัวมา คูณ4คูณ3ได้เท่าไหร่2 2ไหม มีคูณได้ลงตัวไหมคะ3คูณ2ได้6นับ1มันจะนับยังไงอันนี้ก็2คูณ2แล้วค่อยบวก1ทีหลังเหรอได้ไหมไม่ได้ดังนั้นมาดูตาม step เราจะแบ่งเป็น4 step step แรกคือเขียนโจทย์เอาโจทย์ลงมาเขียน step ที่2หาตัวส่วนร่วมตัวส่วนร่วมคืออะไรตัวส่วนคืออะไรข้างบนข้างล่าง ข้างล่างหาตัวส่วนที่เหมือนกันออกมาให้ได้3เขียนเศษส่วนใหม่และ4อันดับแรกเป็นเศษส่วนแท้หรือยังคะ เป็นแล้วเขียนลงไปเลยเป็นเศษ4ส่วน7 บวกกับ
7 เศษ2 ส่วน 3
หาตัวส่วนร่วมตารางนี้เรียกว่าตารางการคูณ ใส่7ใส่3ลงไปคูณหมายถึงอะไรเอา7คูณ1คูณ2คูณ3ไปเรื่อยๆแสดงว่าเราต้องท่องสูตรคูณแม่ไหนคะ
แม่
แม่7เอาไม่ถึง10เลยเหรอเอาแม่ไหนง่ายกว่าแม่ 7 7 1เป็น7
แม่หนึ่ง
7 2 7 3 7 4เอาแค่นี้พอไปท่องแม่3นี้3
21
1เป็น
3
3 2 3 3 9 3 4 3 5 3 6 3 7 21เจอเลขซ้ำกันไหม
6 9 2
ถ้าเจอแล้วให้วงกลมไว้เลขอะไรคะซ้ำกัน
21
21กับ21แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่
21
วิธีง่ายๆ7ต้องคูณอะไรถึงได้21
7 3
3คูณอะไรถึงจะได้21คะ
3 7
7 เห็นไหมมาเขียนต่อเลยเขียนเศษส่วนใหม่ก็จะเป็นเศษ4ส่วน7คูณกับอันนี้7คูณกับอะไรนะคะเศษ3เวลาคูณคูณทั้งบนและ 7คูณ3บวกกับทีนี้อีกตัวนึงเป็น2ส่วน3เอาอะไรมาคูณนะคะ คูณกับ7
บอม
7 7หาคำตอบอย่างไร หาคำตอบอย่างไร ตัวส่วนจะเท่ากันไหม7 3เป็น7 3 7 21เขียนตัวเดียวเชื่อมด้วยเครื่องหมาย ทีนี้ต้องไปคูณค่ะ3 4เป็น12 7 2เป็น
14
ตัวล่างก็คูณได้เท่ากันใช่ไหมคะเพราะตัวส่วนร่วมที่เราหามาได้คือ21 21ลงนะทีนี้หาคำตอบบวกให้ตัวบน12บวก14ได้เป็น26ส่วน แบบนี้เป็นเศษส่วนแท้หรือยังยังต้องทำให้มันเป็นเศษเกินใช่ไหมคะต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไร จำนวนคละต้องสูตรคูณแม่ไหน ตัวล่างไม่เปลี่ยนง่ายๆ21กับ26ใกล้เคียงกันไหม21คูณ1เป็น21นับอีกเท่าไหร่เป็น26คะ21คูณ1เป็น21 22 23 24 25 26ดังนั้นเศษคือ ข้อนี้ตอบว่าอะไรคะ
1 เศษ5ส่วน
ยากไหม ลองอันนี้ในกรณีที่เป็นเศษส่วนแท้กับเศษส่วนแท้ใช่ไหมคะต่อไปถ้าโจทย์เป็น เศษส่วนเกินจะเป็น อ่านว่ายังไงคะ
1 เศษ3ส่วน8บวก5เศษ
มาดูนะคะอันนี้เป็นจำนวนคละใช่ไหมเศษ5ส่วน3เป็นเศษส่วนแท้ไหมคะ และเศษเกินดังนั้นเปลี่ยนที่เป็นอะไรได้ ดังนั้นมี2วิธีวิธีแรกเป็นจำนวนคละบวกกับจำนวนคละหรือวิธีที่2เศษเกินบวกกับเศษเกินเราจะทำวิธีไหนดี วิธีที่2เนาะทำให้เป็นรูปเศษเกินเหมือนกันเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินยังไง คูณล่างบวกบนเอาอะไรมาคูณข้างล่าง1 1คูณ8เป็น8บวก3 11เขียน11ส่วนตัวส่วนเขียนไหมคะ ไม่เปลี่ยนบวกกับ เศษ5ส่วน3ตัวส่วนเท่ากันไหม ไม่เท่ากันทำ3ให้เป็น8ได้ไหมคะ3 2 6 3 3ไม่ลงตัวดังนั้นหาตัวส่วนร่วมค่ะหาตัวส่วนร่วมมาข้างล่างต้องเป็นอะไรเป็น3กับ8ต้องคูณแม่ไหนก่อนแม่3แต่ถ้าทางที่ดีคูณแม่8ก่อนเพราะแม่ใหญ่ใช่ไหมคูณไม่เยอะหรอก8 1เป็น8 8 2 10 8 3 8 4 8 5ทำแค่นี้ก่อน
32
บางคนมีเซนส์แล้วก็จะรู้ว่าคูณถึงประมาณไหนใช่ไหมคะมีความชำนาญแล้วต่อไป3 1เป็น3 3 2 6 3 3 9 3 4
12
3 5 3 6 3 7 21พอได้ไหม
15
เจอได้ซ้ำกันยังคะยาบอก3 8 24 14เจอได้ซ้ำกันยัง
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเลขอะไรคะ
24 กับ 24
แสดงว่า8 4 24 8 3 24เราสามารถทำตัวส่วนให้เท่ากันได้ที่เลขเท่าไหร่24เราไปทำอีกต่อ เขียนเศษส่วนใหม่ เอา11ส่วน8คูณกับอะไรคะ8นี้ต้องคูณกับอะไร คูณกับ3ค่ะทั้งบนและล่างถ้าคูณแค่ข้างล่างความหมายเพี้ยนไหมเพี้ยนอ่ะเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกกับเศษ5ส่วน3 3คูณกับอะไรคะ3คูณ8อ่ะ3คูณกับ8ปึ๊บข้างล่างจะเท่ากันจริงไหม8 3 24 3 8 เขียนตัวเดียวได้ไหมทีนี้เขียนได้เพราะว่าตัวส่วนเราจะเอาไปบวกกันไหมตัวส่วนไม่ต้องตัวส่วนข้างล่างเราบวกแค่ข้างบนใช่ไหมดังนั้นตัวส่วนไม่ต้องนะคะเขียน24เหมือนเดิมเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกต้องสูตรคูณแม่3 3คูณ11เป็น33 8คูณ5 40เห็นไหมเอาไปบวกกันกับข้างบน
73
เป็น73ส่วนด้วย มันอยู่ในรูปเศษเกินทำยังไงดีคะ เปลี่ยนจำนวนคละโดยเอาเลยแม่ไหนไปหา24ใช่ไหมคะ3 24คูณ3เป็นเท่าไหร่
70
72ลบกันเหลือ เขียนได้ไหมคะได้แล้วจำนวนนับเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนนับคือผลหาร3ข้างบนเศษคือ1ตัวส่วนคง1เป็นเท่าไหร่คะ
เศษ1ส่วน24
โจทย์ข้อนี้อ่านว่าอะไรคะ
1 เศษ1ส่วน2บวก2
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ของสั้น1เศษ1ส่วน2บวกกับเศษ2ส่วน3อ่ะซ้ำ2ให้เป็น3ได้ไหม2คูณอะไรได้3ไม่มีดังนั้นเราต้องหาตัวส่วนร่วมถูกไหมคะอันดับแรกมันเป็นจำนวนคละเปลี่ยนเป็นอะไรก่อน เขียนเศษเกินลงไปในช่องแรกค่ะ ช่องแรกเปลี่ยนตัวนี้เป็นเศษเกินแล้วเขียนในช่องนี้ เพื่อเอาใจช่วยนะ บวกกับอะไรคะ โอเคตัวส่วนข้างล่างมีเลขอะไรกับเลขอะไรบ้าง 2กับ3ครับดังนั้นเขียน2ข้างบน3ข้างล่าง ลองทำ step ต่อไปดูสิ ไม่ต้องทุกช่องก็ได้เอาที่เราคิดว่าพอแล้ว เจอเรียกคะเลขซ้ำกันเจอแล้ววงไว้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆช่วยตอบสิ2คูณกับ2กับ3เจอกันที่เลขอะไรคะ เลข6 2คูณอะไรถึงจะได้6
สอง
2คูณ 3แล้ว3ล่ะคูณกับอะไรคะ
สาม สามสอง
มาทำ step ที่3เอาเศษส่วนในสีเหลืองมาเขียน ต้องคูณได้เท่าไหร่3ส่วน2คูณกับ นี้ step หาคำตอบคูณมาตัวล่างเหมือนกันไหมคะอันดับแรก ตัวส่วนเหมือนกันไหมเหมือนกันเขียนอันเดียวเชื่อมด้วยเครื่องหมาย บวกไปเลย บวก ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงครับ ไม่ เปิดไมค์ มาดูว่าเพื่อนจะทำถูกไหมบวกไปเลยค่ะ ถูกไหมคะเพื่อนทำถูกไหม แต่อันนี้มันสิ้นสุดหรือยังยังต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไรก่อนจำนวนคละเปลี่ยนยังไงต้องศูนย์คูณแค่ไหนคะอันนี้ แค่6ลองดู โอ้ใหญ่นี้นิดนึงใหญ่นี้นิดนึง
โอ้
ไหนหันไปดูที่คำนี้ฝั่งนี้ครับ อันดับแรกเพื่อนบอกว่าเจอกันที่เลข6ถูกไหมคะ เอา3มาคูณ3 3เป็น9ฝั่งนี้เอาอะไรมาคูณ2 2 2เป็น9บวก4เป็น13ถูกแล้วข้างล่าง6ทีนี้เป็นเศษเกินเปลี่ยนเป็นจำนวนคละต้องแม่ไหนคะ แม่6 6 1 6 6 2 12นับไปเท่าไหร่ถึงเป็น13นับไปอีก1ดังนั้นเศษ1ส่วน6ถูกไหมคะถูกต้องปรบมือเพื่อนหน่อยเร็ว